ตอนนั้นแหละไทลาสบายดี
สวัสดี
เอ้า <laughs> แล้วเกิดมันไปใช้เบิดหลอกมันน่ะ อ่ะบักสิดีต้มนี่
ขอบใจเด้อ
โดยฮ้อนๆเด้อนะ <laughs> เสือออกมาแต่หม้อฮ้อนๆเด้อเจ้าไปจับแล้วนั่นน่ะนะ ฮ้อนบ่
เย็นมือ
แหน่เย็นนี่คือฮ้อนได้ซะ บ่ เอาได้น่ะดึงงานน่ะมาวางไว้มานั่งลงก่อนแป๊บนึง กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่สุคนเนาะกายยินดีต้อนรับช่องแม่น้องน้ำผิงอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยกลับมาพบมาพ่อในมื้อนี้เนาะ ทางแม่น้องน้ำผิงก็ได้เข้ามา อีกครอบครัว หนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย อีกครอบครัวหนึ่งอีกแล้ว ครอบครัวนี่ก็แม่นภัยเป็นไปบ่ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย วันนี้เพื่อนพี่น้องเอ้ยทั้งสบุญเนาะก็ได้เข้าไปหาผู้คนที่โชคดีไป แล้ว โดยวันนี้ก็มา อีก ครอบครัวที่โชคดีเนาะเขาก็ได้มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนพี่น้องเอ้ย โดยตอนนี้ทั้งเฮาก็กำลังสิเข้าไป หานำกันเด้อเพื่อนพี่น้องเอ้ยสิทั้งสบุญสิมาแจ้งข่าวดีอย่างเด้กับอีก ทั้ง น้องเพิ่นมานี่ โดยป้าไม่ได้เข้าไปเบิ่งน้ำกันไปพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ถือว่ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามามื้อนี้ทางสบุญก็ดีมุกดีใจไปพี่น้องเอ้ยได้มาหาทางน้องเพิ่น โดยป้าวันนี้สิแม่นไผคนที่เขาสิเข้าไปหาเพิ่นในมื้อนี้ไว้พี่น้องเอ้ยป้าโอเคกำลังสิเข้าไปนำกันเลยเนาะโดย ปะโอเคให้พี่น้องเอ้ยคือผู้คนก็คือสิคุ้นเคยในห่มต้นยางเนาะ บ่แม่นประตูต้นยางได้เพื่อนพี่น้องเอ้ย ได้ยินว่าต้นอันว่าต้นยางนี่คิดว่าสบุญมา หาทางประตูต้นยางบ่แม่นเนาะโห
โอ
จักอีหยังเป็นอีหยัง
้ยนางจมนางเว้าอย่างดี นี่เนาะ
ว้าโตทางน้องๆเพิ่นสบายด้
โอ ยเนาะสีบายดีสบายดี
โอ้ทางน้องเวียดเนาะบ่แม่นคนลาวก็มานำมื้อนี้
เนาะ
ว้าโต
ฟังชื่อก็เวียดแก้วเนาะ
เบียดแก้ว
แต่นั่นก็บึกลึกแท้จะฟังว่าเนาะ
ฮะ หาสิมาแต่กุจีนบ่
แม่นแม่นเพิ่นหากำลังเลิกนี่ได้
โอ้ กำลังเลิกกุจีน
เพิ่นหากำลังส่งตัวมา
โอ้ยหนาคือว่าบ่ได้ดำคือว่าหนาไอ้นั่นเนาะ
หน้าดำแห้งบ่
เออทางที่สว่างอยู่ทางนี้
ใครแน่
กี้นี่เกือบเป็นตกเตียงบ่งตกมาใส่กี้นี่
เอ้ามีบ่งอยู่บ่
จังว่าแท้
บ่งละลายนะ
โอ้ยบ่ตาก็ย่านกันได้บ่งกันนะ
คิดไปแล้วกี้นี่ ตกลงมาเกือบ
เอาไปใช้ชนะบ้านั่น
กระโดดลงเตียง ว้ายเห็นดีๆได้เมื่อกี้นะตกใจวัดเมื่อกี้นี่
บ่แซนก็ย่านจนให้ไปเลยบ่แซนน่ะ
บ่
บ่งน้อยๆก็จับใส่เพิ่นนี่โอ้ย
เอื้อยนี่มีบ้งแล้วก็ปิง
บงกับปิง
ปิงนี่เห็นนี่ บ่ได้จับบ่ได้หยังใช่ก็เห็นก็ยังย่านดอก
แบบมันเนือบเนือบเนาะ
แม่นมันแบบคือจังไดแบบเป็นตาย่านนะเป็นจังไดมาจังไดคือมาทางพี่น้องมื้อนี้
แม่น นี่แหละจังว่าลงมาหาน้องเตี้ยเพิ่น
โอ
เพราะว่าบ่จิตกับบ่แสนว่าเมื่อวานนี่นะพระอาจารย์มาเนาะพระอาจารย์มาเลยถามน้องเตี้ยว่าอยากได้หยังว่าซั่น
้
น้องเพิ่นว่าอยากได้รถกับอยากได้ดิน
โอ้
บัดมื้อนี้บัดพระอาจารย์เพิ่นสิกลับลงมาอีกหั้นนะ
โอ้
เอ้าว่า
แต่สิมีหยังเกิดขึ้น
นั่นแหละเนาะ เนาะ
<laughs> โดย
ถามเมื่อวานนี่บัดมื้อนี้บัดลงมาอีกหั้นนะ
เอ้าโดย
ว้ายเนาะ
เอ้ยก็มีข่าวดีได้บ่นี่นะ
เอา
ข่าวดีสิเข้าไปหาน้องเพิ่นมื้อนี้
เออ
เอา
แต่ว่าแต่บ่ฮู้สิเป็นหยัง
เอา
เนาะ
ยังบ่บอกเลยอยากให้น้องเข้าเบิ่งคลิปเอ้ยคือกัน
ยังบ่บอกกัน โอ้ยากเดี๋ยวสิไปนั่งพังเอา
บ่ ไปนั่งฟังบ่
เดี๋ยวนั่งพัง
ไปบ่ซะ
ไว้ฉันเนาะ
โดยโอเคจ้ะเอ้ยเข้าไปหาทั้งน้องเพิ่นก่อนเด้อ
เอ อโดยเนาะสบายดีพี่น้องเอ้ย
โดยเพราะว่าถ้าบอกน้องสิบ่เข้าไปเบิ่งคลิป
โอ
แมนแมน้
เนาะ
มันสิบ่ได้ยอดวิว
ครับจอบอยู่เรื่อยๆจอบเบิ่งอยู่
จบเบิ่งอยู่บ่
จอบเบิ่งอยู่
โยจอบโย
โดยโอเคจ้ะพอดี
โอเค
เอาซีดีไปฝากเพิ่นก่อน
ไปแทะผ้าเนาะ
ซื้อซีดีต้ม ฮ้อนๆนี่ ระหว่างที่ว่าแจ้ง อันนั้นสิ่งดีๆมื้อนี้เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
โดยใช้เลขาเจ้าไปใช้
ห่วยเลขาค่อยไปให้ไปหาซื้อน้ำซื้อในแล้วหิวข้าวหิวน้ำแล้วว่ะ <laughs> โดยป้าเอ้ยเข้าไปก่อนเด้อโดย ไป วันนี้ ทางสบุญก็สิได้เข้าไป ป้าดโต เข้าสวนเก่าสวนเดิมให้พี่น้องเอ้ย อันว่าไอ้หวดแล้วต้อยไข่มุดก็ บ่ไล่ไข่มุดเตะถิ่มจนแปรเรากะ เนาะโดยอ้าวคือไปเห็นบรรลุมามันตอนนั่นแท้ไอ้นาง พุ่น กำลังเฮ็ดขวยตูน อ้าวผู้ คือไปเฮ็ดตอนนั่นแหละไทยลาสบายดี
สวัสดี
เอ้า <laughs> แล้วเกิดมันไปใช้เบิดหลอกมันน่ะ
มันเหีย
มันเฮียนอันนี้เฮ็ดหยังนี่น่ะ
เฮ็ดเคยตุน
เฮ็ดขวยตูน
โดย
เฮ็ดเป็นอยู่บ่
เป็น
อันนี้ไม่ให้สาวแน่ พี่บ่เฮ็ดคือบ่เฮ็ดอยู่โฮมพี่นางอยู่โฮมพี่ก็เฮ็ดบ่ขวยตูน มันเป็นอะไร
ไก่กุงยาง
มันใกล้ต้นยางแล้วมันบ่งามบ่
บ่
มันเป็นอะไร มันงำบ่
เอาไว้นั่งลิ้น
เอาไว้นั่งดิ้น
โดย
เวลาเอามากดมันกดหยังแหละเอาไว้นั่งบ่
โดย
โอ้ แล้วจะคุยมื้อนี่ แล้วจะคุยขวยตูนมื้อนี่
หากับมะคุด
หาสิมาขุด เลิกเรียนมาแล้วก็ว่างแล้วมาขุดบ่
กินข้าวแล้วก็มา
ไปเรียนบ่มื้อนี้
ไป
ไปตอนแรกได้ไปบ่
ไป
ตอนแรกก็ไป จักโมงไปโรงเรียนน่ะ
บ่ายโมง
บ่ายโมง โอ้ ขุดตื้นซำนี้บ่ ขุดซำนี้บ่ขุดข่อยตื้นนะ ให้สิขุดลงอีกอยู่บ่
ฮะ
ตัว ป้านั่งอยู่ห้องก่อนวันนี้จะเอาซีรีส์ให้กินก่อนเพราะว่าคุดก็ยำแดด อาจจะมาคุดขวยแรกบ่นี่นะ
โดย
พอหาสิมาแต่เฮียน โอ้ ใช้ประตูก็ไม่ตู้ซะนะ
ประตูแม่ตู้อยู่พุ่น
เดี๋ยวพูดเฮ็ดเจื้อเสือนะ ป้าโธ่อ่ะมักซีดีต้มนี่
ขอบใจเด้อ
โดยฮ้อนๆเด้อนะ <laughs> เสือออกมาแต่หม้อฮ้อนๆเด้อเจ้าไปจับแล้วนั่นน่ะนะ ฮ้อนบ่
เย็นมือ
แหน่เย็นนี่คือฮ้อนได้ซะ บ่ เอาได้น่ะดึงงานน่ะมาวางไว้มานั่งลงก่อนแป๊บนึง ภาษามาคุยนำแน่
เด้ตัวนี้
มาดู ไป บ่ได้ให้บ่ดึงนะ บ่ให้ มักซีดีเดืองได้อะ เคย มักอยู่บ่ซีดีเดือง
มัก
มัก
โดย
มักฟักละ5,000เพิ่นว่าจะเคยขายอยู่บ่ที่เราลงขายนี่เคยเอามาขายบ่ บ่ได้เอามาขาย
มันบ่มี
อย่าแบบไปหับเอามาขาย บ่ได้ไปเรียนวิชาหยังไปเรียนมื้อนี้
บ่มีเงิน วิชาภาษาลาววิชาคณิตศาสตร์
วิชาภาษาลาวแต่ก็วิชาคณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์
แบบไรน่ะ บอกหน่อยกว่า
เอาแบบตัวนอนุกเด้ ตัวนอนุกแล้วก็
นอนก
บ่แม่นนะตัวววีแล้วก็ นี่ให้สิเขียนให้เบิ่งเด้อ
ไหน เขียนให้เบิ่งอีกบ่นี่ แบบไรนอนกนะ
เบิ่งเขียนมึง
เอาเกิบนี่คือเป็นแบบนี้เกิบนะ
อันนี้ มันออกละ
มันออกเลย เฮ้ยบัดนี้ยังมาใกล้คักๆแบบนี้ <laughs> ไหน เขียนว่าอะไรนี่นะ
วิชาคณิตศาสตร์
โอ้ วิชาบริษัทเท่านะบ่เป็นคนสบุญอีกสบุญยังบ่ได้ฮู้ซ้ำ
ตัวเล็ก
ตัวเราเด็ก
สอเสือ
สอเสือ
สระอา ตัวเล็ก
ตัวกินข้าวกับยังวันนี้ไหนล่ะ
ดิฉัน ต้องมี
ต้องมีไผให้
ตัวไปเชียงมามอบให้
พอเชียงมาให้บ่
โดย
เบิดแล้ว
ยัง
จิเมื่อกินน้ำนี่อยากกินข้าว
อยู่น้อยหนึ่ง
ยังอยู่หน่อยนึง ไผต้มให้
พอตู้
ประตูต้มให้ เมื่อคืนนี่ฝันยังอยู่บ่เมื่อคืนนี่ หึ บ่ได้ฝันยัง แม่ตู้กับพ่อตู้ด้วยซะ บ่ได้ฝัน โอ้บ่ได้ซื้อเลขบ่ บ่ได้ซื้อ บ่ได้ฝันมาถือเลขถือหวยบ่ คิดว่าฝันถือเลขถือหวยบ่ได้ฝันติล่ะ โอ้ไผไปส่งเจ้ามื้อนี้นะ
ลุง
ไปนำลุง แล้วจักโมงสิไปอีกนี่
บาย
บ่าย โอ้ บ่ายโมงสิไปเลิกแล้วเลิกจักโมง เลิกจักโมงตอนแลง
เลิก3 โมง
เลิก3 โมงแลง
โดย มาฮอดเฮือน4 โมง
มาฮอดเฮือน4 โมงเลิกจากโรงเรียน3
โดย
โมง
โดย
โอ้
แล้วไปแหละ7 โมงเล่น8 โมงเข้าห้อง9 โมงออกเล่น10 โมงเข้า11 โมงออก
โอ้ บ่ มื้อนี้สิมาขอกินปลาหมึกน้ำเบิดแล้วบ่ปลาหมึกนะ
ยัง
ยัง บ่มีไผแน่มาหาเจ้ามื้อนี้
บ่ต้าอะไรกะ จักไปละ
ไผ
บ่จักอีกคนหนึ่งจักแต่บ่ต้า
มีแต่สองคนนี่บ่ โอ้เพิ่นมาว่าอะไรอะนะ
เพิ่นมา ทำข่าวดีเพิ่นว่า
ถามข่าวดี
โดย
ข่าวดียังอีล่ะ
ข่าวดีเรื่องดิน
เรื่องดิน แต่อะไรเรื่องดินเป็นจังไดอะนะ
เฮาก็ บ่จักคือกัน
เอ้า
เฮาได้ยินแต่ พระอาจารย์
เพิ่นว่าจังได
เพิ่นบอกว่าสิได้ดิน
เพิ่นบอกเจ้าบ่บอกว่าแนวใด
พระอาจารย์จองบอกว่าจักหน่อยก็ได้ดอกเพิ่นว่า
สิน้อยนี่จักมื้อหรือว่าจักเดือนเพิ่นน่ะบอกอยู่บ่
บ่จักเพิ่นว่า3 ปีบ่นะ
3 ปี โอ้โธ่3 ปีพุ่นสิได้ เพิ่นบอกว่าให้อดรอก่อนบ่ อืม ไปซะพาสะบุญไปหาพ่อตู้กับแม่ตู้เจ้าแน่ปะ พดอยู่บ่พักมานี่
ยัง
ยัง บ่ซื่นนะมื้อนี้มามื้อนั้นเหี่ยวมามื้อน่ะ เออ
ตัวนั้นเล่น
ยังบ่ได้ขายอยู่ทานกะ
นี่ ตัวนี้และนี่จะได้กินไว้
แตงบ่
โดย
แตงมักแตงยาวหรือมักแตงสั้น
บักแตงสัน
มักแตงสั้น
หัวน้อย
มีบ่ผักอีตู่ อีตู่บ่มี โอ้ยังมีผักนางตู่ ปะ โหรถไฟใส่หลายนะ
รถของลูกพ่อตู้
โอ้ที่เพิ่นเอามันเพิ่นเอาไปส่งเฮียนบ่
บ่
ฮะ
รถ รถบ่ป้อมบ่
เพิ่นเอามาจอดยังท่านี่นะ
เอามาจอดไว้นี่
เอาไว้ห่มสิว่าเอ้าตกซ้ำ โห ใช้ตัวมีนะ
เบิดล่ะ
ฮะ
เบิดล่ะ
อ้าวจะว่ายังเหลือน้อยนึงซะ
เหลือแต่เป็นห่อแหละ
โอ้ที่ว่าเหลือน้อยนึงน่ะเหลือเป็นห่อ
แต่อยากได้ปลาหมึกก็
ใช้อัน
เอาเลย
พาไปเบิ่งเฮือนก็เฮือนครัวนี่ปะ หม้องหนึ่งอันหนึ่งข้าวน่ะมาหนึ่งอยู่นี่แต่ว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน่ะไปเฮ็ดอยู่เฮือนครัวพุ่นบ่
เฮ็ดอยู่นี่
เฮ็ดอยู่นี่เลย อ๋อ โอ้ ไป ตูบเพิ่น ผู้หลอกอะ ไผ มีหยังอยู่นี่มีหยังของกินนี่เอามาให้เบิดเอ้ามีมุดขึ้นเต็มแล้วนั่น
ยากมันไปล
ฮะ
งมันก็ตาย
อ๋อหมดเต็มถ้วยเลยอันนี้ หูไอ้ต้มกินนี่บ่ หนึ่งอยู่นี่มันแคบบ่นาง อยู่นี่แคบ ให้ผู้ตู้ค่ะ
เด้
ตู้นั่งอยู่ผู้
นั่งแล้วเบิ่งหนังสือเฮาอยู่
น้ำมันชื่อลานสาว โอ้โดยสบายดี โดยใช่ไหมตู้เพิ่นไปใช้ค่ะ
ค่อยส่ง หลาน
ไปส่งลาน ใช้บังมาบังดูหนังสือจ้านะ <laughs> มาพี่ปะมาพี่ปะ
เงินปื้อห้อยมันอยู่ตุ
เอ้า
<laughs> อ๋อ ปะปะ โดย
หมักชิปก็หมักแปด
ฮะ
ในหมักชิปก็หมักแปด
ชิบกับหมกแปด อ๋อ
เฮาลืมเฮ็ดตัวซอเสื้อไปเฮ็ดแต่ละลิ
ผู้บ่เบิ่งอยู่โต๊ะปะเบิ่งอยู่โต๊ะปะ
เฮาบิ๊กเขียนใช้อยู่นี่
อ่ะบัดนี้ให้เบิ่งดูหนังสือนั่น งามอยู่บ่ ได้หมากยังนี่
หมักชิป
ฮะ
หมักชิป
ได้หมากซิบใช่หมากซิบนะ ได้แค่ได้ใช่ได้ชิบนะ
เด้
ไป แม่นบ่
แม่น
หมากซิบเพิ่นว่าโอ้ทำไมตู้มาเลย โดยสบายด
อันนี้ก็หมักชิปีก็หมักแปด
ค่ะอ่ะแม่ตู้มานั่งน้ำหลานดูหน่อยหนึ่งสิถามคือว่า ได้อัน คือว่ามันได้ยินหลานว่าฝันดีบ่เมื่อคืนนี่
โดย
ฝันหยังเด้
โอ้ยดีใจอะเนาะ
ฮะบ่คือว่าฝันดีบ่เพิ่นว่า
<laughs> โดย <laughs>
ฝันหยังอะนะ
พันกับ โยก็ดีแน่นอนจนบ่หลับพู้นแหละเฮ้ยความดีใจ <laughs> โดย
เออ ว่าเตี้ยว่าถามเตี้ยว่าฝันหยังบ่เมื่อคืนนี่บ่เพิ่นว่าบ่ได้ฝันหยัง
มีแต่ยันคอไม่ตู้พุ่นแหละน้องเตี้ยเพิ่นนี่นะนอนเตียง
นอนเตียง
<laughs> นอนอยู่นี่
เอาบ่ได้ขึ้นนอนตูบพุ่นบ่
โอ้ยตมันฮ้อน
มันฮ้อน
ฮ้อนแฮงอ่ะคือไปนอนอยู่หันชั้นเตาอบเด้
จิตบาท
โอ
สิไป้นอนยังไดได้ นอนอยู่นี่แต่ดนเลย ถ้าฝนบ่ตกแล้วบ่ได้ขึ้นเทิงพุ่นนะ แต่ว่ามันลมแห้งเมื่อคืนนี่ยันต้นยางนี่ทับอยู่นี่
โดย ห่วย
พุ่นเด้ มันดอกละเพื่องหนึงแล้ว
นี่ มัน10กับ 8อีกแหละ
อันตรายนี่เนาะ
ก็มานึ่งมาพี่เที่ยงก็นอน
มีแต่ต้นไม้ต้นตอกมันย้ายตูบไปอยู่หม้องใหม่นี่เนาะ
ขึ้น โดย
ตอนมานี่บ่ไหวเด้นี่
ที่ย้ายไปอยู่ทางใดหามเอาช้ำตุกอะ
โอ้หามมารุ่นหามแล้วตูบยืนอัน เคลื่อนที่ได้เนาะเตี้ยเนาะ
โดยหามเอาได้ตุ่มนั่นนะ
<laughs>
คำบ่หามเจอบ่ได้
เออ มีไผแน่มาหามานี่
ถึกเบิดเฮาถึกเบิดกูบ้าง
มีแต่เท่าบาแสนเนี่ยได้ที่มีมันมีแต่เท่าแต่ดองอันนี้แต่บ่มีไผดอก
ถึกเบิดกูบ้างเฮา
บ่แซนบ่มา ดูไผ
เออแต่ดองอันนี้เลยบ่จื้อชื่อเราเลยโดย
ไผเตี้ย
ฮะ
ไผมาหานะ
อันใด
แม่ว่าบ่แซนแม่นบ่ ที่มาเมื่อกี้นี่ได้
ไผเตี้ยกินนี่นะ
บ่าวหยัง
บ่าวหยัง
บ่ตา
อันน่ะก็ไปชำลานยังบ่ยังบอกอยู่
<laughs> หอต้า
โดย
เพิ่นมาว่าจังไดอะนะ
เพิ่นมา เว้าเรื่องดินนี่แหละ
ฮะ
เพิ่นมาเว้าเรื่องดิน
เพิ่นมาเว้าเรื่องดินว่าจังไดนาง
เพิ่นว่ามีข่าวดี
ฮะ
เพิ่นว่ามีข่าวดีแด้น้องเตี้ยเพิ่นว่าความดีใจนำน้อเพิ่นว่า
แต่ไป
ข่าวดีคือแนวใดอะนะ
ปล่อยเพิ่นพังแล้วแม่ดุ
หึ
ข่าวดีเรื่องดิน
ข่าวดีเรื่องดิน แต่มื้อใดอะนะเพิ่นนัดบ่ นัดไปซื้อบ่นัดมื้อใดอะนะ
บ่จัก
แม่นบ่เอาชัวร์เด้
โดย
เอ้าก็เฮาบ่จักเนาะ
เอ้าจะว่าข่าวดีเรื่องดิน
เอ้าข่าวดีเรื่องดินจักเพิ่นสิพาไปเบิ่งมื้อใด
โอ
ก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิพาไปเบิ่งเมืองใดแต่เพิ่นมามื้อวานนี้เด้
้ เพิ่นว่าแนวใดนะตุ
เพิ่นเว้าว่ามามื้อวานนี้เอ้ยเพิ่นว่า
ติ๊บ
ได้ดอกน้องเตี้ยค่ะน้องเตี้ยสิเอาหยังน้อเพิ่นว่าสิเอาหยังติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเพิ่นว่าน้องเตี้ยสิเอาดินบ่เพิ่น น้องเตี้ยจะเอา
อืม
เพิ่น
ดินหรือสิเอารถจักรเพิ่นว่าแล้วคันว่าเอาตัวหนึงก็สิได้หยุดตัวหนึงก่อน
เอาละจักเขาว่า
แต่ น้องเตี้ยว่าสิเอาดินน่ะ
เอาดิน
เพิ่นจักคอยอามหลังเพิ่นว่า
เอาน้ำลังรถจักรเอาดินก่อน
เป็นเพราะหยังจะเอาดินก่อน
เอาดินเอาไว้อยู่
เอาไว้อยู่ รถจักรนี่เฮาหาทางไปก่อนก็ได้เนาะแต่ว่าดินนี่ชาวบ้านพูดว่าเพิ่นไล่นี่ แก้บ่ได้เด้เนาะ
โดยบ่มีคนอยู่พู้นแหละ
โดย
โดยแต่ว่ายังบ่ชัวร์แม่นบ่ที่ว่าต้าเพิ่นมาอันถามเบิ่งนี่แบบว่าสิมีข่าวดีบ่หรือว่าบ่มีบ่แบบนี้บ่มาถามแบบ ยังบ่ได้แจ้งแบบร้อยบ่
โดย
โอ้ <coughs> อยากฟังอยู่บ่ข่าวดีนำสบุญซะ ฮะ
โดย
อยากเอาแบบ 100% อยู่บ่ อยากเอา100หรือเอาอย่าง50
อร่อย
เอาให้คิดก่อนระหว่าง50กับ100เอาตัวใด
อร่อย
เอา100เอาคิดก่อน เอ้าบัดนี้ เสียร้อยเด้อ50ยังคิดบ่ได้บัดนี้ให้คิดรอบที่สามคิดหนักเลยบัดนี้
เอาร้อย
เอาร้อยคือเก่ายืนยันสิเอาร้อยบ่
โดย
ทั้งไม่ตู้ด้วยซะ
แม่ตู้ก็เอาร้อยโดย ดีใจน้ำหลานโดย
แต่ว่ายังบ่ได้บอกว่าข่าวดียัง แต่ว่าเพิ่นทั้งบ่ต้ามานี่ถามก็ยังบ่ได้แจ้งว่าข่าวดียัง
โดย โดย
โดย แต่ว่าทางสบุญมาในมื้อนี้ ฟังเด้อ เอาบัดนี้ <laughs> ยิ้มนะเด้ออึ้งเด้อบัดนี้ โดยอาซะมื้อนี้อันทางสบุญมา ให้แจ้งข่าวดีกับน้องเตี้ย ผู้ใหญ่เพิ่นให้มาแจ้งข่าวดีกับน้องเตี้ยสิซื้อที่ให้เจ้า
โดย ดีใจ ความดีใจนำ
ดีใจนะ
ดีใจได้เนาะนอนกระจุมบ่หลับนะแต่ว่าจักก็สิว่าสิได้เป็นหยังเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้แบบนี้หั้นนะ
อันนี้ชื่อเขาโรงเรียนเฮานี่
ตั้งแต่น้อยจนใหญ่หากะพ้อว่านี้นะบ่เคยได้จักเทื่อหั้นนะ หากะสิได้บัดนี้แหละ
ดิน4-5 หมื่นเนาะ
โดยเพื่อสิได้นะตั้งแต่ออกจากพ่อจากแม่มาบ่เคยได้แบบนี้จักเทื่อหั้นนะ
อยู่ๆ
หากะสิพ้อบัดนี้แหละ
บัดนี้
ตะกี้ก็ความทุกข์ความยากเนาะเพื่อสิได้มาหั้นนะหาข้าวกระป๋องกิน
แม่น
หาบดอกไม้ก็พอได้แต่ซื้อข้าว ตอนนี้ก็ยังทุกข์คือเก่านะ
ว่าดีขึ้นเนาะ
ยังเฮ็ดทานโดย
ก็ยังไข้กว่าเก่า
โดย
อ๋อ มีแต่ว่า
โอ้หนาว
ที่หันอยู่บ้านพ้นชิม
โดย
น้องเตี้ยสิเอาบ่ เอาอยู่ไสก็เอาแม่นบ่
เอา
โดย
อ๋อ
ก็เดียวว่าแถวดินจัดสรรนะ
กาดินจัดสรร อยู่บ้านพ้นชิมคนอยู่หลาย
โดย
มองน้ำนั่งมอง
เต็งอันนี้ของเอื้อยเลยลูก
ฮะ
เกลือน้ำทรายนะ
เอ้ยชายหันก็อยู่ไกลกันบ่ได้อันบ่ได้ไกลกันบ่ได้ย่างหากันได้
โดย
อยากเอาอยู่ใกล้กันหั่นบ่ มาแจ้งข่าวดีสิซื้อที่ให้
โดย
ทางผู้ใหญ่เพิ่นให้มาแจ้งเจ้าก่อน
โดย
แต่สิมารับเอาเจ้าอีกน้ำดังให้เจ้าเตรียมมื้อนี้หรือว่านั่นน่ะเดี๋ยวสิโทรบอกบ่ให้ แต่เพิ่นว่าให้เจ้าท่า
โดย
เด้อ
เมื่อใด
เดี๋ยวสิบอกดอกเดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรไว้ว่ามื้อใด แต่ว่ามาแจ้งว่าทางสิบุญมาแจ้งสิซื้อที่ให้นี่คือบ่ได้ตัวเด้อว่า 100% เลยเด้อ
โดย
ดีใจซำได้เตี้ย
ดีใจ100%
ดีใจ 100%
โดย
แต่เจ้าคิดอยู่บ่ว่าเป็นผู้ใหญ่ท่านใดสิซื้อที่ให้นี่
บ่จัก
บ่จัก
โดย
ไผสิมาหาเมื่อวานนี่
พระอีหยังมาหา
พระอาจารย์จอง
หึ
พระอาจารย์
พระอาจารย์
โดย
ชื่อเพิ่นอะไรก็
พระอาจารย์จอง
พระอาจารย์จอง
โดย
จองตักเฮานี่บ่
ฮะ
จอง
โดย เพิ่นบอกเมียนเด้
โดย
พระอาจารย์จองเพิ่นว่า ก็มักอยู่แล้วเพิ่นว่าชื่อนี้เพิ่น
อ๋อ
เพิ่นก็มักคือกันเพิ่นว่า
บัดนี้ก็แม่นผู้เพิ่นมาหาเมื่อวานนี่เด้อเพิ่นสิซื้อที่ให้เจ้าหั่นเด้อ
โดย โดย
แต่ว่าเพิ่นสิให้ทางสบุญแล่นเรื่องให้พาเจ้าไปซื้อที่
โดย โดย
โดย
มีแต่น้องเตี้ยเตรียมตัว
โดย
เมื่อใด
เดี๋ยวสิบอกดอกนัดดอกมือใดก็ใจฮ้อนอย่าเป็นมื้อนี้เลยบ่
โดย ได้หยังก็อยากได้มื้อนี้
ถ้าเพิ่นซื้อที่ให้แล้วนี่สิเอาหยังตอบแทนเพิ่นนี่
เอาหยังตอบแทนเอาแต่ความสิ่งดีๆหาเพิ่นเนาะน้องเตี้ย
โดย
เอาความตอบแทนน่ะไล่แต่คำเว้าซื่อๆน้องเตี้ยบ่มีหยังน้องเตี้ยทุกข์
มีแต่
โดย
สิบมือยกขึ้นไปใช่หัวเนาะ
โดย ได้แค่นั้นแหละน้องเตี้ยบ่มี
โดยและน้องเตี้ยนี่มีชื่อในสัมมโนอยู่บ่
มี
มี
โอ้ โดยสัมมโนก็มีเนาะ
โดย
โดยเพราะว่าไปซื้อดินนี่เพิ่นต้องใช้สัมมโน
มี โดย
สำมะโนครัวก็มี
โดยมีแต่มีตู้เตรียมไว้เด้อเดี๋ยวเฮาสินัดอีกบ่เป็นมื้อใด
โดย โดย
แต่สิพาไป
โดย
ยิ้มมึงดูยิ้มหวานมึงดูค่ะ
นี่มา
ถามว่าฟันดียังบ่เมื่อคืนนี่ว่าบ่ฟัน
มันสิปานได้ยัง
บ่ได้ฝัน
นอนตีนกายข้อไม่ตู้นี่
บ่ได้ฟันเลย อ้าย
เออ
บ่ ได้ยินพระอาจารย์เพิ่นบอกว่าเพิ่นแจ้งว่าสิให้เลือกแต่บ่ฮู้ว่าสิไวปานนี้บ่นะ
โดย บ่ฮู้ว่าสิไว้ตอนนี้ของเพิ่นเว้าว่า ทางเมืองพระอาจารย์กลับผู้ใดเพิ่นว่าก็บ่โดนดอกคันว่าพระอาจารย์กลับนะเพิ่นว่า บ่เกิน2-3มื้อได้เพิ่นว่า ตามเพิ่นเนาะ
โดย
เฮาก็บ่ฮู้นะแต่ได้ยินแต่เพิ่นเว้าให้ฟังเมื่อวานนี้
แค่เพิ่นเว้าส่ำนี้เฮาก็โอ้ยหรือว่าดีใจนอนจนบ่หลับพุ่นแหละเนาะ
ความดีใจนะ โดยนอนจนบ่หลับจนไปนอนผู้พอตู้ว่าอ้าวเจ้าคือบ่นอนเด้อข้อยนอนบ่หลับว่าแต่เก่ามื้อหลังก็นอนหลับอยู่มื้อนี้น่ะมันเป็นหยังข้อยคือนอนบ่หลับตัวว่า ดีใจหยังเนาะเราว่าโอ้ก็จักสิดีใจหยังเนาะว่ะ
แบบ
ก็ยังบ่ทันได้รู้นะ
ร้อยพันมันปีมาอยู่นี่บ่เคยเห็นพระอาจารย์เพิ่นมาหา
โดย
โดย
แล้วเพิ่นมาถามหลานแบบนี้
โดย ก็บ่เคยจักเทื่อแบบนี้นะมาอยู่นี่มันก็เนาะแบบว่าเที่ยวไปเที่ยวมานั่น มาเที่ยวมาอยู่นี่มันก็ตก7 ปีแล้ว
อยู่แต่เฮาน้อยๆพู้น
อยู่แต่น้อยๆพุ่นก็ยังบ่เคยมีได้รับข่าวดีใหญ่ดวงปานนี้เนาะ
โดย
โดย
ที่ราคา 3-4 หมื่นบาทเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยหาก็เพื่อสิได้เนาะ
ตั้งแต่เกิด
บ่เคยได้แบบนี้จักเทื่อ
แม่น จ้ะมีแต่ถามมาเบิ่งน้ำกันสิเป็นจังใดที่ของน้องเตี้ยมีแต่
โดย โดย
มื้อวาน
มือพร้อมได้สินัด
มื้ออื่นก็บ่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่า นายครูสิไปเบิ่งเขาดึงเชือกอยู่มันชิม
ดึงเชือกยังนะ
ไป ดึงเชือกแข่งกัน
โอ้ โดยมีแต่ว่าเดียวทั้งสาวสิโทรนัดเจ้าอีกเทื่อนึงเด้อ
ผู้หญิง โดย
เดี๋ยวเอาเบอร์โทรเจ้าถิ่มไว้เด้อเอาจดเบอร์โทรให้เด้อ
โดย โดย
แต่สินัดน้องเตี้ยแต่งตัวงามๆเด้อ
โดย
ไป เบิ่งที่แล้วก็ซื้อที่ให้
โดย
โดย
อันนี้คือสมมุติว่ามีทั้งอะไรเพิ่นมาถามว่ามีไผมาแจ้งข่าวดีเรื่องที่แต่บ่ให้น้องเตี้ยบอกว่าทั้งสบุญมาแจ้งสิซื้อที่ให้เด้อล่ะเด้อ
โดย
โดย ให้เจ้าบอกโดยเรียนว่าเมื่อเพื่อมีผู้ใหญ่อีกท่านเพิ่นว่าอยากมายันเพิ่นชนกันตามกันเฮาก็เว้าบ่ได้เนาะ
โดย
โดยแต่ว่าบ่ต้องว่าย่าน คิดอยู่บ่สบุญตัวนี่ บ่คิด ที่ผ่านมาก็ยังบ่เคยมาบอกแบบนี้เนาะ
โดยบ่เคยบ่ได้เคยว่ามาบอกแบบนี้เลยเนาะ
เห็นแต่น้องน้ำทรายแหละ
ฮะ
เห็นแต่น้องน้ำทรายแหละ
เห็นแบบไร
เห็นเจ้าซื้อดินให้เราเหมือนละ
แล้วน้องน้ำทรายดีใจบ่
โดย
ดีใจเฮ็ดอะไรนะ
เราหาย
เจ้าคือบ่ให้ซะ ฮะดีใจ ไปเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
ไปเบิ่งก่อนสิเป็นจังใดเพื่อพี่น้องเอ้ย นี่คือมาแจ้งข่าวดีก่อน เดี๋ยวเฮาก็สิได้นัดอีกทีนึง
โดย
โดยป้าซะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้กลับก่อนไปหากินข้าวกินน้ำเดี๋ยวจะว่าได้ใดก็สิโทรหาเด้อนางเด้อ
โดย โดย โดย
โดย
โดยสบายดีขอบคุญขอบคุณทั้งพระอาจารย์ก่อน
บ๊ายบาย
ขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหน่ลูก
ขอบคุญขอบคุณเพิ่นด้วยนะ
ขอบคุณขอบคุณเด้อพระอาจารย์ที่ซื้อดินให้หลานให้อยู่ดีมีแฮงให้สุขภาพเข้มแข็งให้อายุมั่นขวัญยืนให้ร่ำให้รวย สาธุ
โดยขอสัญญาว่าสิเป็นหยัง
สิเป็นคนดีผู้ฮู้
โอ้สิบ่เถียงพ่อตู้แม่ตู้
โดย
แด่ผู้คนมาเยี่ยมมายาม
โดย
โดย สวัสดีก่อนที่จบคลิปยิ้มหวานๆมึงดูเฮ็ดดีใจคนแบบไรที่คนดีใจนะ แบบซะ แพงอยู่บ่ไปตู้กอดไปตู้มึงดูหากอดไปตู้หอมก้อนหอมแก้มนะมึงดูหา หอมแก้มไปตู้มึงดูดีใจนะ บอกไปตู้ดูหาชิมิทีแล้วเห็นดอก
ให้จิมีทีแล้ว
เออหลานสิมีที่ก็ดีใจนำหลานเลย
ทางไปตู้อยู่ร่วมกันหันแล้วเวลานั่นเนาะ
โดย โดย อยู่นำหลานนี่แหละเฒ่าโอ้เลย
โดย แต่ร้านได้เดี่ยงเนาะ
โดย หลานแด้เลี้ยงหลานบ่เลี้ยงไผสิเลี้ยงโดย
ตอนนี้ได้ที่ไปก่อนสิเป็นจังใดก็ยังบ่ฮู้เนาะมาแจ้งก่อนให้พี่น้องเอ้ยแล้วอีกนัดอีกจักมื้อสิพามาเอาเพิ่นไปซื้อที่
โดย โดย
โดย
โดยกลับก่อนเด้อล่ะเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
สบายด
สบายดีี
ໄປ ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງສາວບຸນກະເປັນຄອບຄົວອີກຄອບຄົວທີສອງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຄົນທີ່ໄດ້ຮັບຂ່າວດີໃນມື້ນີ້ເນາະ ໂດຍ ເປັນຄອບຄົວທີສອງແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະດີໃຈເນາະ ກະສະເຫຼີຍມາແລ້ວກະເປັນຄືທາງຄອບຄົວຂອງນ້ອງເຕ້ຍ ມີທີ່ດິນທີ່ດອນແລ້ວເດີ ມາແຈ້ງຂ່າວດີຊິຊື້ທີ່ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຂອງທາງພະອາຈານເນາະ ເພິ່ນໄດ້ມາຢ້ຽມມາຢາມມື້ວານນີ້ ເພິ່ນກະໄດ້ ເພິ່ນໄປຫາສາວບຸນຢູ່ເຮືອນມື້ວານນີ້ ເພິ່ນໃຫ້ສາວບຸນມາແຈ້ງທັງສອງຄອບຄົວໄວ້ກ່ອນ ແຕ່ເພິ່ນຊິນັດຈັກໂມງ ຫຼືວ່າມື້ນີ້ ຫຼືມື້ອື່ນ ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າທາງພະອາຈານເພິ່ນກະໄດ້ໃຫ້ມາແຈ້ງຂ່າວດີດ່ວນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ທ້າຍສຸດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງ FC ເພິ່ນຄອມເມັນມາເມື່ອຄືນນີ້ເນາະ ວ່າອາດຊິເປັນສອງຄອບຄົວເພິ່ນວ່າ ຄືນ້ອງເຕ້ຍເນາະ ກັບທາງນ້ອງໂມເພິ່ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະທາງສາວບຸນກະ ໂອ້ຍ ຕື່ນເຕັ້ນນຳ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເມື່ອຄືນນີ້ຖ້າເບິ່ງຄອມເມັນແລ້ວກະຢາກສະເຫຼີຍຢູ່ ແຕ່ກະຍັງຢາກໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເຂົ້າມາລຸ້ນຕິດຕາມນຳກັນກ່ອນ. ໂດຍ ໃນຕອນນີ້ກະຄື FC ເພິ່ນກະໄດ້ຮູ້ແລ້ວວ່າແມ່ນຄອບຄົວທີສອງແມ່ນໃຜເນາະ. ໂດຍ ກະຄືທາງນ້ອງເຕ້ຍຜູ້ເພິ່ນໂຊກດີໃນຄັ້ງນີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຂໍບຸນຂອບຄຸນທາງພະອາຈານຫຼາຍໆເດີເນາະ. ຂໍໃຫ້ພະອາຈານມີແຕ່ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ແຂງແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເດີ. ເດີນທາງໄປໃສກໍຂໍໃຫ້ເດີນທາງຕະຫຼອດປອດໄພເດີ. ສາທຸ ສາທຸນຳເດີເນາະ. ໂດຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ທາງສາວບຸນກໍຊິໄດ້ຂໍລ່ຳລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປກ່ອນ ມີແຕ່ຖ້າຕິດຕາມຊົມນຳກັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິເປັນມື້ໃດເນາະ ຊິພານ້ອງເຕ້ຍເພິ່ນໄປເບິ່ງທີ່ດອນຕອນຫຍ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າມາຮັບຊົມນຳກັນເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ທາງສາວບຸນຂໍລ່ຳລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປກ່ອນ ຂໍກ່າວວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ໂດຍ.